ไหนลูกลองกินสิ เป็นไง คือแม่ความรู้สึกว่ามันยังไม่ฟูเนาะ
มันเบียดกันไง
เพราะว่ามันเบียดกันไงหม้อนั้นมันเล็กไปหน่อย
อร่อยดี
โอเคไหม กินได้อยู่
เพราะว่าแป้งมันไม่ใช่แป้งที่ทำไม่มีแป้งไม่เลยลองใช้แป้งที่แป้งมันไม่ฟู ด้านๆ ใส่เกลือหน่อยนึง
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับมิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้เราก็ทำซาลาเปาทานนะคะทำเองนะคะ นวดแป้งเองกับมือกวนไส้เองห่อเองนึ่งเอง โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยว่าตัวเองสามารถทำซาลาเปาได้ในชีวิตเนี้ย เราความรู้สึกซาลาเปามันเป็นอะไรที่ต้องทำยากแน่ๆเลยอะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบทำเบเกอรี่ไม่ชอบทำขนมปังนะคะ เพราะว่าเราทำไม่เป็นเราบอกเลยว่าเราก็ไม่ค่อยชอบแล้วความรู้สึกแบบต้องมานั่งร่อนแป้งต้องมานั่งนวดแป้งแล้วถ้าทำไม่ดีมันก็ไม่ฟูอะไรอย่างเงี้ยเราความรู้สึกเราไม่มีความสามารถอะเราไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยทำแต่ว่าอุ้ยอยากช่วงนี้เราทานเจแล้วเราก็เลยลองทำซาลาเปาไส้ถั่วแดงดูไงอยากทานเราชอบด้วยก็เลยลองทำดูซิแล้วก็ใช้แป้งที่มันมีอยู่ในบ้านนี่แหละ <laughs> แบบไม่ได้มีแป้งที่สำหรับทำซาลาเปานะก็นวดมือเยอะๆหน่อยเนาะนมสดก็ไม่มีมีอยู่นิดเดียวแป้งมันก็เลยไม่ค่อยฟูเนาะกำลังทำต้มจืดเนาะ ต้มจืดน้องจัสมินเขาชอบทานต้มจืดเหมือนกัน เนี่ยซาลาเปาเราทำเอง <laughs> สีมันอาจจะไม่ขาวเนาะเพราะว่าเราใช้แป้งอีกแบบนึงเนาะคือเราไม่มีแป้งเราก็เลยใช้แป้งในบ้านที่มีมันก็เลยจะเป็นสีแบบนี้แล้วมันก็คือเราทานหลายวันแล้ว <laughs> 2 วันแล้วค่ะ เราก็เก็บไว้ในเตียงแล้วก็อุ่นแต่ว่าคืออร่อยนะคะแล้วก็เรากวนไส้เองเนาะ ก็ไม่ยากเนาะดูใน YouTube เราก็กวนไส้เองแล้วเราก็นวดแป้งเองแป้งเนี่ยคือเราไม่มีนมสดเนาะมันก็เลยอาจจะแข็งๆมันก็เลยเป็นแบบนี้ดูด้านๆแต่จริงๆแล้วถ้าทานมาแรกๆมันอร่อยมากอันนี้มัน2 วันแล้ว <laughs> นี่ดูสิ ไหน ไส้เน้นๆไส้เน้นๆ น่าทานไหม เนี่ยค่ะอยู่ที่นี่เราถึงบอกอยากทานอะไรก็ต้องทำเองนะคะนอกจากจะอยู่ที่เมืองที่มันมี ร้านอาหารไทยเยอะๆเนาะ อันนี้ไม่มีนะคะมีขายที่แบบฟรีซแต่ ไม่อร่อยแล้วก็มีร้านที่เป็นร้านคนจีนนะคะ ร้านอาหารจีนแต่ก็ไม่อร่อยอะค่ะเราทำอร่อยกว่า ซาลาเปาไส้หมูเขาก็ทานได้ค่ะแต่เราก็มีความรู้สึกว่า มันก็ไม่เหมือนที่ไทยอะไรเงี้ย อร่อยมาก คืออร่อยจริงๆนะ อร่อยกว่าเราซื้อทานที่ไทยอีก อร่อยกว่าที่เราซื้อทานที่ไทยอีกเพราะว่าอะไรไหมคะ ไส้เนี่ยเราถั่วแดงเราเอามาต้มเองนะคะ มันสดเนาะ แล้วก็ ต้มเสร็จเราก็มาบดแล้วก็กวนอยู่นั้นเลย แล้วก็เราก็ใส่ น้ำกะทิ คือมันอร่อยอะค่ะ มันสด มันก็เลยอร่อย แล้วก็รสชาติกำลังพอดีไม่หวาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยค่ะ อยู่ที่นี่อยากทานอะไรต้องทำเองนะ เช้าก็คุยกับ เดดี้เนาะ ก็โทรคุยกันเขาอยู่ที่ไทยอะเนาะ ก็ คอนโดใกล้เสร็จแล้วอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ Social Security เนาะ สำหรับคนรุ่นหลังๆเนาะ ปีพศอะไรไม่รู้เราจำได้ตั้งแต่เกิดปีพศอะไรไม่รู้เนาะ ก็คือจะต้องรับเงินโซเชียลได้ตอนอายุ67เนาะ สวัสดิการในการรับเงินก็ ขยายอะช่วงอายุออกไปอีกเนาะ บอกว่าโอ้โห Daddy you นี่โชคดีมากเลยนะ you ได้ เร็วนะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้รับเนาะ แต่เราจะบอกนั่นแหละ ตอนนี้เลื่อนออกไปอีกนะคะ คือกว่าจะได้รับก็67นู้นเนาะ เมื่อก่อนเนี้ย60 65เนาะ อร่อยจริงๆหยุดไม่ได้ บางคนเขาก็บอกว่า จะรับตอนอายุ65ดีไหม บางคนบอกว่าโอ๊ยไม่เอาแล้ว65ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า60ก็จะรับแล้ว62 62ก็จะรับแล้วใช้เงินให้คุ้มอะไรประมาณนี้แล้วแต่คนเนาะ ถ้า เราอะ ไม่ได้เก็บเงินสะสมส่งภาษีไว้เยอะอะระหว่างที่เราทำงานตอนเราได้เราก็ได้น้อยเนาะ ได้ประมาณ 2,000 ดอลต่อเดือนอะ ถ้ามีบ้านมีอะไรพร้อมหมดแล้วไม่ได้มีหนี้มีสินนะ 2,000 ดอลที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกามันก็โอเคนะคะ ก็อยู่ได้แบบสบายๆเนาะ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ คือก็ไม่ไหวแล้วเนาะ อยู่ไม่ไหวแน่ๆเลยอะเพราะฉะนั้นไอ้ 2,000 ดอลถ้าอยู่ที่ไทยอะมันคือมันได้มันสบายกว่าไงคะ อยู่ที่ไทย 2,000 ก็ ประมาณเกือบแสนเนาะ ประมาณแสนประมาณเนี้ยค่ะ อร่อยจริงๆนะเนี่ย คือมันอร่อยตรงไส้ไส้อร่อยมากเลย คือไม่ได้แบบอวยตัวเองนะ เรากวนได้อร่อยจริงๆรสชาติกำลังพอดีแล้วถั่ว คือถั่วเน้นๆไม่มีอย่างอื่นผสมเลย ถั่วอย่างเดียว ถั่วมันสดด้วยค่ะ อร่อย คือช่วงนี้เรา ทานเหมือนแบบไม่ทานเนื้อสัตว์อะค่ะ ทานเป็นเหมือน คล้ายๆเจอะคือไม่ทานเนื้อสัตว์อะเนาะ คือนานๆนานๆครั้งเราก็จะทานแบบเนี้ยมันเหมือนกับ อีกใจหนึ่งก็เรื่องของความรู้สึกเรื่องของจิตใจนะว่าเอ้ยเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเราไม่ทานอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำบุญอะไรเงี้ยสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เราทำก็คือมันเหมือนกับ ร่างกายเราอ่ะมันทานผักทานแต่ผักอะไรเงี้ยเหมือนมันล้าง ลำไส้เราอะไรเงี้ยค่ะให้มันสะอาดอะไรเงี้ย เหมือนมัน restart ร่างกายลำไส้ใหม่ clean มันอะไรประมาณนี้เนาะ คือก็แล้วแต่ความรู้สึกความเชื่อของใครเนาะแต่ว่าเราความรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์เราทานผักทานผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันเหมือนกับทำให้ได้ล้างลำไส้เราอะไรเงี้ยเหมือนให้ร่างกายมันได้คลีนได้สะอาด ดีท็อกไปสักรอบนึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าโปรตีนบางทีมันเข้าไปมันก็ย่อยยากเนาะบางครั้งอะค่ะ ประมาณนี้เราก็เลยนานๆครั้งเราก็จะทานแบบสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยทำซาลาเปา ทานเพราะว่ามันทำจากถั่วเนาะ แต่ว่าแป้งมันเป็นแป้งขาวเนาะมันก็จะแบบถ้าทานเยอะๆมันก็จะทำให้มีน้ำตาลสูงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราต้องการที่จะลดเนื้อสัตว์มากกว่าเราก็ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งนั้นเนาะ บางทีเราก็ทำต้มจืดทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใส่พวกฟองเต้าหู้ใส่ดอกไม้จีนใส่ผักใส่ เห็ดหอม ใส่ผักก็เยอะวุ้นเส้นแค่นี้ค่ะเพราะว่าบางครั้งเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะมีไขมันแทรกเยอะเนาะเราก็ ทานไปมันก็ไขมันตัวเลวมันจะเข้าไปร่างกายเยอะเนาะแล้วก็โปรตีนนะคะ บางครั้งโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายเรามันเป็นกรดเนาะมันก็จะไม่ดีต่อระบบร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปกติแล้วว่าเราก็ไม่ค่อยได้ทาน เนื้อสัตว์อะไรนะคะหมูเนี่ยคือแทบไม่ทานเลยนะคะทานไก่มากกว่าเนาะ ทานไก่ออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็บางครั้งเราก็จะทานเป็น ถ้าเรากลัวขาดโปรตีนนะคะเราก็จะดื่มนมอัลมอนด์นะคะแทนโปรตีนเนาะเพราะว่าถ้าเรา เราไม่ทานโปรตีนเลยอ่ะมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาโปรตีนทดแทน เราถึงบอกว่าคนที่ทานเจอะค่ะทานแต่ผักทานแต่ว่าอาหารที่มันไม่มีโปรตีนอะเพราะว่าจริงๆแล้วโปรตีนอะมันก็ต้องเอาไปใช้ไปช่วยในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเราเพราะเราอายุเยอะแล้วเนาะเรื่องของกล้ามเนื้ออะไรด้วยเนาะเราก็ต้องหาโปรตีนทดแทนโปรตีนทดแทนของเราคือเป็นพวกถั่วอย่างเราทานถั่วแดงอย่างเงี้ยมันก็มีโปรตีนอยู่นะคะถั่วเนี่ยเนาะแล้วก็เราก็จะทานนมอัลมอนด์แทนค่ะก็คือมันก็ได้โปรตีนจากอัลมอนด์แล้วโปรตีนจากอัลมอนด์เป็นโปรตีนอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะค่ะก็ต้องทำเองทุกอย่างอยากทานอะไรก็ต้องทำเนาะ เดี๋ยวเรารอ เพราะว่าเราจะต้องต้มของเราก่อนเนาะคือเราจะต้มเราจะใส่ผักต้มจืดเนี่ยนะคะเราจะใส่ผักใส่เห็ดหอมใส่วุ้นเส้นใส่ ไอ้พวกโปรตีนเกษตรอะไรลงไปก่อนเนาะแล้วก็ใส่ไอ้นั่นเนี้ย อะไรอ่ะไอ้เม็ด ไอ้โกจิอะไรเนี่ยโกจิเบอร์รี่อะไรเนี่ยค่ะเราชอบเพราะว่ามันมีประโยชน์ด้วยเนาะ ก็ใส่ลงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็ตักของเราออกพอแล้วเราก็ค่อยใส่ไก่สับลงไปให้น้องจัสมินเนาะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กนะคะจะให้เขามาทานแต่ผักแบบเราก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาต้องใช้ในการเจริญเติบโตในการใช้ไปบำรุงสมองเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ไม่ได้ให้ลูกแบบ ทานเจทานอะไรแบบนี้เยอะนะคะแต่ว่าเราก็จะไม่เน้นให้ลูกทานเนื้อสัตว์อะไรเยอะเนาะเพราะว่ามันมีไขมัน ตัวเลวเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ฝึกเขาเขาจะได้คือจริงๆแล้วถ้าเราจะทานเจให้เด็กทานเจหรือทานมังอะไรเงี้ยไม่เป็นอะไรนะคะทานได้นะคะ แต่ว่าเราต้องให้จัดสรรอาหารให้เขาให้ได้ครบเนาะพวกถั่วอะไรเงี้ยเราต้องให้เขาให้ได้ครบโปรตีนที่มันจะมาจากพืชอะไรเงี้ยต้องให้เขาได้ให้ได้ตามมิลลิกรัมที่มันครบจริงๆตามที่เขาต้องการเนาะหรือไม่ก็ให้เขาดื่มนมเนาะ ไม่ใช่แบบอุ้ยเราอยากให้ลูกเป็นเวแกนก็คือให้ลูกกินแต่ผักผักผักแล้วก็ไอ้พวกโปรตีนเกษตรที่มันทำสำเร็จรูปมามันก็ไม่ดีนะคะมันไม่ได้ของสดของใหม่เนาะ เขาก็ต้องใส่สารเคมีใส่สารกันบูดอะไรเงี้ย สรุปว่าก็คือทำร่างกายทานให้มัน balance เนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทานดีเนี่ยเราจะป่วยไปอะไรไหมเพราะว่าจริงๆแล้วว่าปัจจัยในการเกิดมะเร็งอ่ะมันก็เกี่ยวกับอาหารด้วยแต่ว่า จริงๆลึกๆมันก็เกิดจากการที่เซลล์ในร่างกายเรามันเจริญเติบโตผิดปกติเนาะแต่ว่า เซลล์มะเร็งเนี่ยมันใช้โปรตีนในการเจริญเติบโตเนาะ เพราะฉะนั้นโปรตีนที่มันไม่ใช่โปรตีนตัวดีอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นส่วนปัจจัยที่จะไปกระตุ้นให้เราเกิดมะเร็งได้เนาะแล้วก็อาหารที่มันเป็นอาหาร แช่แข็งอาหารกระป๋องอาหารที่มันสำเร็จรูป อะไรมาแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่อาหารสดอยู่แล้วเนาะมันเป็นการแปรรูปมาเนาะ ก็พยายามเลี่ยงที่จะทาน เพราะฉะนั้นทำอาหารทานเองก็โอเคที่สุดอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำอาหารทานเองก็พอดีเลย <laughs> ต้องทำเองไม่ต้องไปซื้อทานเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปแต่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราก็ทานอาหารแช่แข็งเยอะนะ เพราะว่าเราอยากทานอาหารไทยเนาะก็ต้องแบบมีเป็นแบบที่แบบแช่แข็งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลี่ยงไม่ได้เนาะ นั่นแหละค่ะก็เดินทางสายกลางแล้วกันเนาะ <laughs> เอาที่พอดีพอดี นั่นแหละคือบางคนเนี่ยมะเร็งเกิดมาทั้งที่แบบโอ้ยกินดีระวังแต่ก็เป็นมะเร็งเพราะว่าบางทีก็เป็นหนึ่งจากกรรมพันธุ์สองก็คือเกิดจากเซลล์ในร่างกายของเราเองมันเจริญเติบโตผิดปกติเองเนาะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามไปรับชมนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะสวัสดีค่ะ